วันนี้เราอยู่กับไอ God Mod รอบดึกนะครับ วันนี้เราก็มาดึกหน่อยนะครับ วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็จะมาเล่าถึงของเอ่อปกเครดิตนะครับ ปกเครดิตที่หลายๆคนคงรู้กันอยู่แล้วว่ามันคือระบบเครดิตที่ใช้ในการเช็คนะครับว่าคนนี้โกงหรือไม่โกง หรือเอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ เป็นร้านที่ขายจริงๆไหมหรือว่าทำอะไรบ้างนะครับวันๆหรือว่าเอ่อเป็นเครดิตผิดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยเราสามารถเช็คได้ยังไงนะครับว่าไอ้เพจเนี้ยหรือ Account เนี้ยบิดหรือไม่บิดนะครับ อันนี้มันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับที่พี่เอาไว้ประกอบการตัดสินใจซื้อ ไอ ดี จากคนคนหนึ่งหรือซื้อของจากคนคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ทุกคนก็ไม่ต้องเชื่อพี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ คือบางทีพวกเนี่ยมันเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับว่า เราจะป้องกันเงินที่เราจะซื้อของยังไงนะครับ ซึ่งไอ้น้องคนที่พี่คุยเนี่ยเขาก็บอกว่าเออผมโดนบิดนะครับ คือเนื่องจากว่า ส่ง ไอ ดี ไปขายนะครับ แล้วคนนี้ก็ทำการเปลี่ยนรหัสรหัสของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บิดเขาไปเลยนะครับ แต่ว่าเขาก็บอกพี่ว่าพี่ลองไปดูเครดิตเขาดิ เครดิตเขาแบบฟิลค่อนข้างเยอะ ทีนี้บวกกับพี่เนี่ยเข้าไปส่องละว่าเครดิตค่อนข้างเยอะจริงนะครับ แล้วก็บิดด้วย วันนี้เราก็เลยจะมาดูกันว่าเราจะทำได้ยังไงนะครับในการเช็คด้วยตัวเอง เบื้องต้นนะครับ อันดับแรกนะครับ เราดูก่อนว่า Facebook เนี่ย เขา ได้มีการเหมือนกับแบบ ทำเครดิตไว้ยังไงนะครับ คือเบื้องต้นเนี่ยหลายๆคนอันนี้มันล็อกแล้วนะ คือมันดูไม่ได้เรียกอย่างนั้นแล้วกัน คือไอ้เนี่ยมันเพิ่งบิดไปมันก็เลยล็อกโปรไฟล์ไว้นะครับ อย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าร้านค้าที่เป็นร้านค้าสาธารณะจริงๆ สิ่งที่เขาต้องการให้เราดูก็คือ เอ่อเครดิตนะครับ อย่างที่สองก็คือโปรไฟล์เขาจะไม่ล็อกไว้อย่างนี้นะครับ จะเป็นเปิดแบบเปิดไว้นะครับ ให้ทุกคนดูได้อย่างสาธารณะนั่นเองนะครับ แล้วอันที่อันหนึ่งเลยที่ที่มันสามารถเขาเรียกว่าอะไรล่ะปกเครดิตมันไม่ปกเครดิตเนี่ยสมมุติว่า พี่ซื้อของกับน้อง A แล้วกัน สมมติพี่ซื้อของกับน้อง A แล้วน้อง A เนี่ยขายของเนี่ยพี่จริงๆ พี่ก็จะไปกดหัวใจให้กดบวกหนึ่งให้นะครับ ถึงที่เป็นหลักๆ ก็ถ้าเกิดว่าเรากดหัวใจให้หัวใจก็จะค้างอยู่ในระบบนะครับ ถ้าเรากดบวกหนึ่งให้บวกหนึ่งก็จะอยู่ในปกเครดิตนั้นๆนะครับ แล้ว ถ้าเกิดว่า โกง เพจนั้นโกง แล้ว เราเข้าไปดูโปรไฟล์ของเขา อย่างเช่นอันนี้เราเข้าไปดูของพี่นะ ไอ้นี้มันล็อกไว้นะพี่ดูตัวอย่างเคสให้ไม่ได้ พี่ก็เดี๋ยวเข้าไปดูของตัวเองแล้วกันเนาะ เข้าไปดูของตัวเองนะครับ อาร์ ซี Photo อ่ะ ปกเครดิตเราก็จะขึ้นอย่างนี้ มันก็จะมีคนบวกหนึ่ง สมมุติว่ามีคนบอกว่าพี่โกง แล้วสมมติพี่โกงจริง สมมติไอ้นี่พิมพ์เมนต์บอกลบหนึ่งพี่แล้วกันนะ พี่ยังสามารถลบคอมเมนต์ได้ถูกต้องไหมทุกคน เราสามารถลบคอมเมนต์ได้ แล้วคนอื่นมันก็จะไม่รู้ว่า เฮ้ย มีคนมาลบอ่ะ เพจนี้มันโกง มันก็จะไม่รู้ใช่ไหมล่ะทุกคน แล้ว อีกอันนึงที่พี่เช็คนะ เท่าที่กูเจอมาแล้วกัน ค่อนข้างโกรธ เออ อันนี้ใส่อารมณ์นิดนึง โกรธโดนไปเกือบ สองพัน ก็ให้เราเข้าไปเช็คตรงที่หัวใจ เห็นไหมทุกคน ถ้าเกิดว่าโกรธเนี่ย ถ้ามันมีคนถล่มกดโกรธเยอะๆ แปลว่าไอ้เพจนั้น แม่งกูแทบจะ confirm แทบจะทุกตัวเลยแล้วกัน เรียกอย่างนั้นเลย แม่งโกง บิดแบบบิดเลย เพราะว่าสมมติมันมีคนมาคอมเมนต์อย่างเงี้ย ลบหนึ่งกดบล็อกอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย ไม่โทษทีพี่พูดผิด กดเขาเรียกกดโกรธ เออ สมมุติว่ากดโกรธ กดโกรธแล้วเราไม่สามารถลบสติกเกอร์โกรธออกได้ เพราะว่ามันเป็นของคนนั้นๆที่มากด แล้วถ้าเกิดว่าไอ้เพจที่มันขายมันบอกว่า เอ้าไอ้เฮียนี่ลบหนึ่งกู แล้วมันหาว่ากูบิดแล้วกูบิดจริงๆ กูบล็อกมันดีกว่า คนจะได้ไม่ต้องเห็น ใช่ครับ คนมันไม่เห็น เราอ่ะไม่เห็น แต่คนอื่นก็ยังเห็นไอ้สถานะตรงนี้อยู่ ที่ว่า เขาเรียกอะไรล่ะ กดโกรธ แล้วเพจไหนถ้ายิ่งกดโกรธเยอะๆ เยอะแบบเยอะเลยนะ แล้วไม่ต้องห่วง เพจนั้นบิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ บิดแบบบิดเลย อย่างนี้แล้วกัน เรียกอย่างนี้ว่าบิดแบบบิดเลย อย่างเช่นไอ้นี่ พี่เข้าไปส่องมาแล้วเมื่อวาน แล้วมันได้โพสต์ไปในส่วนตัวไว้ว่า เออ เก็บเครดิตใหม่นะครับ เนื่องจากเครดิตเดิมเนี่ย มีพวกหมาหมามาปั่นเครดิตลบหนึ่ง จริงๆต้องบอกว่าคนที่มาลบนะครับ มันไม่ได้ลบแค่คนเดียว มันลบโคตรจะเยอะเลย กดลบหนึ่งแล้วคนพากันกดโกรธ ดังนั้นแปลว่ามึงแม่งก็แบบบิดเขาไว้เยอะนะครับ บิดไว้หลายๆคนมาก ทำให้คนเขามาลบกัน แล้วมึงก็บล็อกแล้วก็ปิดโปรไฟล์ไปอย่างนี้นะครับ ตัวแทนจำหน่ายรหัส Free Fire ราคาร้อนนะครับ คือ เกมนี้คนโกงค่อนข้างเยอะนะทุกคน โกงแบบเยอะมากนะ บางทีพี่ไม่อยากยุ่งกับวงการ Free Fire เลย ไม่อยากรับมาขายด้วยซ้ำ คนโกงเยอะ เยอะจริงๆ เยอะจนแบบไม่อยากยุ่งแล้ว หัวจะปวดปวดหัววันๆกับเกมนี้ ดังนั้นก็เลยได้แต่มาเล่าประสบการณ์ให้กันฟังผ่านเรื่องราวในวันนี้ว่าเราสามารถ เช็คได้ยังไง แล้วซื้อผ่านกลางปลอดภัยจริงไหม อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันในรอบหน้านะครับ จะมาเล่าถึง วิธีซื้อผ่านกลาง วิธีระวัง วิธีตรวจสอบนะครับ ซึ่งคนโกงมันมีมาทุกๆรูปแบบเลยครับทุกคน ดังนั้นก็เลยมาเล่า ไว้ให้กันฟังในวันนี้ว่าเรื่องราวของคนโกงมันจะเป็นแบบนี้ คนโกงจะทำนิสัยอย่างนี้ คนโกงจะสร้างสตอรี่แบบนี้ คนโกงจะทำหน้าที่ บอกคนหลายๆคนว่า ผมเป็นคนขายจริงแล้วโดนปั่นเครดิตแบบนี้ นะครับ ซึ่งมันมีหลายรูปแบบจริงๆ ก็เลยได้แต่มาเล่าผ่านเรื่องราวที่พบเจอมาให้น้องๆพี่ๆได้ระมัดระวังกันอ่ะโอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากทุกคน ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ นะครับ ชอบความรู้พวกประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ในการเตือนภัยแล้วก็ระมัดระวังกัน ยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละ วันนี้มาดึกละ ยังไงก็ ตอนนี้มันเที่ยงคืนละ พี่ก็คงต้องไปอาบน้ำแล้วนอนละ ยังไงเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ อีกทีก็จะพยายามลงคลิปให้เรื่อยๆ แต่บวกกับบางทีงานเยอะเหลือเกิน อาจจะมีลงช้า นิดช้าหน่อยบ้าง ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามให้กำลังใจด้วยนะ โอเค ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณมากๆครับ วันนี้ก็สวัสดีลา ก่อยกันเพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ